สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆไปย้ายบ้านค่ะ จะย้ายบ้านกันลักษณะไหน เดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะ ต้องย้ายค่ะ ยังไงก็ต้องย้ายนะคะ เพราะว่าบ้านที่อยู่นั้นรู้สึกว่าจะเล็กเกินไปแล้วนะคะ เราจะต้องหาบ้านที่หลังใหญ่กว่าเดิมนะคะ ให้เขาอยู่นะคะ เพราะว่าบ้านที่จะไปย้ายนั้นไม่ใช่บ้านยายแมวนะคะ แต่เป็นบ้านของ เป็นบ้านของน้องต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะ รู้สึกว่าบ้านเขาจะเล็กมากไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาได้แตกกิ่งก้านสาขามากขึ้นนะคะ มากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ บ้านที่เขาอาศัยอยู่นะคะ เริ่มที่จะเล็กลงแล้วนะคะ การที่บ้านเล็กลงนะคะ ก็เป็นผลเสียกับเขานะคะ รากที่เขาจะเริ่มแตกขยายออกก็จำกัดเนื้อที่แล้วพื้นที่หาอาหารนะคะ ก็จะน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาย้ายบ้านให้น้องต้นไม้นะคะ ไปอยู่บ้านที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพื่อที่เขานะคะจะได้ขยายรากแล้วก็ขยายต้นของเขานะคะ กิ่งก้านของเขาได้มากมายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มเนื้อที่ให้เขานะคะ แต่การที่เราจะขยายกระถางหรือบ้านให้เขานั้นนะคะ จะต้องดูความเหมาะสมด้วยนะคะ ถ้าเป็นกระถางที่ใหญ่เกินไปนะคะ ใหญ่กว่าต้นเขามากมายเลยนะคะ เพื่อคิดว่าอนาคตนะคะ น้องต้นไม้ต้นนี้นะคะ จะต้องแตกกิ่งก้านสาขาที่ใหญ่โตมากนะคะ ผิดค่ะ เราจะต้องขยายเพิ่มไซส์ไปทีละนิดนะคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อย่าขยายทีเดียวให้ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าการที่เรานำต้นไม้ไซส์นี้นะคะ ไปใส่กระถางที่ใหญ่เกินตัวเกินไปนะคะ จะทำให้ดินในกระถางนะคะ แน่นไวนะคะ ทีนี้ดินแน่นไวนะคะ การขยายรากก็จะยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องค่อยๆขยายนะคะ ขยายกระถางให้กับน้องต้นไม้นะคะ ค่อยๆขยายไปอ่าปีนี้ไซส์นี้ปีหน้าเปลี่ยนไซส์ก็คือค่อยๆขยายไปนะคะ ดูความเหมาะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไซส์กระถางที่เราจะใช้นั้นใหญ่แค่ไหนค่ะยายแมวก็จะใช้ไซส์นี้นะคะ ก็จะเป็นกระถางเก่าที่มีอยู่ภายในบ้านของเรานะคะ ประหยัดรายจ่ายดีนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นดินนะคะ ดินก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะคะสำหรับการย้ายบ้านของต้นพืชนะคะ อีกตัวยายแมวจะใช้เป็นนี่เลยค่ะ กากมะพร้าวนะคะ แต่เป็นกากละเอียดนะคะ เพื่อรองพื้นนะคะ เพื่อให้ ดินได้มีช่องว่างมากมายเลยนะคะแต่เราจะผสมไปในดินก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ได้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันนะคะยายแมวก็จะใส่ กากฝอยลงไปก่อนนะคะกากมะพร้าวเสร็จแล้วก็จะใส่ดินรองพื้นไปหน่อยนะคะดินก็จะดินเป็นดินที่เราผสมเองนะคะก็จะมีพวกขี้วัวแล้วก็ ใบไม้เล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกฝอยมะพร้าวบ้างนิดหน่อยนะคะใส่ลงไปนะคะ ลองไปหน่อยนึงแล้วเราก็จะทำการย้ายน้องกันแล้วนะคะเห็นไหมคะกำลังงามเลยนะคะ เราก็จะดันที่รู ของ ตูดกระถางนะคะเสร็จแล้วก็จะทำการย้ายแบบนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะ ใส่ไปเลย ง่ายค่ะการย้ายง่ายมากเลยนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ดินไปนะคะ ถ้า มีอย่างนะคะสิ่งสำคัญนะคะถ้าดินที่เกาะบริเวณลำต้นของต้นไม้นะคะแน่นนะคะเราสามารถ เอาออกได้นะคะเพราะว่าเหมือนการเปลี่ยนดินให้เขานะคะเพราะว่าดินเก่าเขาก็จะไม่ค่อยจะมีและธาตุสารอาหารแล้วนะคะแต่พอดีมีเศษใบไม้เยอะก็ไม่เป็นปัญหานะคะใส่ได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ดินลงไปค่ะ นี่ค่ะช่วยกันนะคะทำการย้ายบ้านให้น้องต้นไม้กันนะคะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะง่ายมากเลยนะคะสำหรับการย้ายบ้านนะคะไม่ต้องใช้คนมากมายเลยนะคะใช้แค่คนเดียวนะคะอย่างยายแมวคนเดียวก็ทำได้ง่ายๆสบายมากเลยนะคะสำหรับการย้ายกระถางให้ต้นไม้นะคะเป็นสิ่งดีมากเลยนะคะเขาจะได้โตวันโตคืนนะคะถ้าปล่อยให้เขาอยู่ในกระถางใบเล็กๆนะคะยากที่จะโตนะคะเขาก็จะ ค่อยๆได้สารอาหารเล็กๆน้อยๆมันก็โตยากนะคะเพราะฉะนั้นนี่ค่ะย้ายให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆได้รับสารอาหารหรือว่าแร่ธาตุจากดินขี้วัวแห้งนะคะที่เราใส่ไปใหม่นะคะเขาก็จะโตไวแล้วนะคะทีนี้เห็นไหมคะเราก็จะมีต้นไม้สวยๆวางไว้ในบ้านของเรานะคะค่ะก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะในการที่จะทำให้ต้นไม้ในบ้านของเราโตวันโตคืนนะคะในการย้ายกระถางให้กับเขานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หลังจากที่เราย้ายบ้านให้เขาแล้วนะคะ เราก็รดน้ำกันหน่อยเพื่อความเจริญเติบโตค่ะ